ผู้สมัครพรรคการเมืองต่างๆเร่งออกหาเสียงเพื่อขอคะแนนจากประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างต่อเนื่องเพื่อเก้าอี้สสแม่ฮ่องสอนที่มีเพียง2ที่นั่งเท่านั้นค่ะ ซึ่งสำหรับเขตเลือกตั้งที่1มีผู้สมัคร5คนจาก5พรรคการเมืองนะคะ เขตนี้นายปกรณ์จีนาคำอดีตสสพรรคกล้าธรรมเป็นลูกชายของบ้านใหญ่นายปัญญาจีนาคำอดีตสสจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลายสมัยซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมถือว่าได้เปรียบค่ะเพราะว่ามีฐานเสียงที่เหนียวแน่น หลายฝ่ายมองว่าที่ผ่านมาผลงานก็เข้าตาประชาชนเป็นคนหนุ่มไฟแรงกล้าพูดกล้าทำชาวบ้านเข้าถึงง่าย แต่ถึงอย่างนั้นก็ประมาทคู่แข่งไม่ได้นั่นก็คือนายอนัทมณีพฤกษ์จากพรรคประชาชนเพราะว่าแม้ว่านายอนัทจะอยู่ในพื้นที่อำเภอปายแต่ก็มีคนรู้จักมากมีฐานเสียงหนาแน่นจากพื้นที่อื่นๆด้วยรวมถึงความนิยมของพรรคประชาชนในพื้นที่เขตหนึ่งก็มีไม่น้อย ส่วนผู้สมัครคนอื่นๆที่เหลือส่วนใหญ่ก็เป็นคนรุ่นใหม่เพิ่งเข้าสู่สนามการเมืองระดับชาติเป็นครั้งแรกก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ ส่วนเขตเลือกตั้งที่2ค่ะสนามนี้มีผู้สมัครมากถึง7คนการแข่งขันก็สูงเหมือนกันนะคะ เดิมทีเขตนี้นายสมบัติยะสินอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์แชมป์เก่าสมัยที่แล้วแต่ว่าครั้งนี้ค่ะย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยถือว่าเป็นตัวยืนในพื้นที่ซึ่งยังคงได้รับการสนับสนุนจากฐานเสียงเดิมอยู่ คู่แข่งสำคัญก็คือนายวิทยาหวานซึ้งผู้สมัครจากพรรคกล้าธรรมเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงมีเครือข่ายชาวไทยภูเขาและชนเผ่าให้การสนับสนุน ซึ่งการเลือกตั้งเมื่อปี 66 ค่ะมีคะแนนตามหลังนายสมบัติยะพันธ์เพียงแค่ 2,848 คะแนนเท่านั้นครั้งนี้ก็เลยถ้ามีการเตรียมตัวมาดีค่ะก็อาจ แซงชนะได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นคู่แข่งคนสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือนายพนัฐกรใจสนองจากพรรคประชาชนซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่ากะเหรี่ยง คนนี้ค่ะก็เคยผ่านการเมืองท้องถิ่นมาแล้วในพื้นที่ตำบลแม่กี้อำเภอขุนยวม มีฐานเสียงสำคัญจากพี่น้องชาวกะเหรี่ยงจำนวนมาก ส่วนผู้สมัครคนอื่นๆทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์พลังประชารัฐก็มีโอกาสที่จะสอดแทรกเข้ามาได้เช่นกันค่ะ ทีนี้ค่ะประเมินกันไปมานะคะระหว่างคอการเมืองไปถามเสียงของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างคาดหวังให้รัฐบาลชุดใหม่เน้นเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักแต่ก็อย่าลืมเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องและการปราบปรามสแกมเมอร์ต้องเร่งแก้ไขเหมือนกัน
ความมั่นคงนะ กับความมั่นคงของรัฐ เรามีปัญหาเรื่องสงคราม เรามีปัญหาเรื่องดินแดน เรามีปัญหาเรื่องนี้อยู่ กับ เรื่องเศรษฐกิจครับเพราะเศรษฐกิจตอนนี้มันไปผูกอยู่กับพวกทุนใหญ่ต่างๆ พวกสแกมเมอร์ พวกที่มันเป็นสีเทาอะไรต่างๆ มันไม่ใช่เศรษฐกิจแบบธรรมดาเหมือนเมื่อก่อน นะครับ ทุกอย่างต้องแก้หมดเลย เรื่องการเกษตรเรื่องรายได้เรื่อง ราคาสินค้าพวกนั้นต้องแก้หมด
<laughs> สำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีทั้งหมด 7 อำเภอ 45 ตำบล 415 หมู่บ้านค่ะ การเลือกตั้งเมื่อปี 66 พรรคประชาธิปัตย์ได้ไป 1 ที่นั่ง และพรรคพลังประชารัฐได้ไป 1 ที่นั่ง แต่ว่า แชมป์เก่าทั้งสองคนก็ย้ายพรรคด้วยกันทั้งคู่นะคะ ในปี 69 ที่แม่ฮ่องสอนมีคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 180,181 คน ก็ต้องวัดที่คะแนนเสียงจากคนเหล่านี้นี่แหละค่ะ